แต่ที่ว่างๆนี่ยังไงยังไม่มา พี่เสกน้อง มาครบหรือยัง ใครยังยืนนั่งอยู่ข้างนอกเข้าห้องเลยครับ อ่ะน้องก๊อตนั่งที่เลยครับน้องก๊อต
แม่เธอเข้าใจไหมเราจะได้ไปนั่ง
มันเสียงดังยังวะข้างนอก
จบแต่
รวมปุ๊บแตก
ปิดประตูเลย พร้อมที่จะเรียนหรือยัง พี่เห็นบางคนยังไม่พร้อมเลย อ่ะ ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลด ดู พี่คงไม่เอาชีทพี่ขึ้นสไลด์ให้ดูมั้งน้องดูของน้องเองนะ ดูของน้องไปด้วยนะ ฟังก์ชันเพิ่มคือ ฟังก์ชัน ที่อยู่ในอะไรอ่ะ สมมติว่ามีช่วง x หนึ่ง x สอง x ให้ x หนึ่งน้อยกว่า x สอง แล้ว f x หนึ่งต้องน้อยกว่า f x สองใช่ป่ะ ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มคือค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กราฟมันจะเป็นแบบ กราฟจะเป็นแบบนี้ หรือหรือแบบนี้ก็ได้ คือค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ งงไหมเนี่ย ไม่งงเออ ถ้าแบบเนี้ย ถ้าลด แบบนี้ ก็ลด แบบนี้ ไม่เพิ่มไม่ลด ก็คงที่ใช่ป่ะ เออ แล้วก็นิยามเขาบอกว่า ถ้าให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องในช่วง ab แล้วหาอนุพันธ์ได้ในช่วง ab เนี้ย ฟังก์ชันเพิ่มจะเป็นไง ฟังก์ชันเพิ่มถ้า diff มันอ่ะ ความชันต้อง ต้องมากกว่าศูนย์ใช่ป่ะ อ่า ฟังก์ชันเพิ่มเป็นแบบนี้ใช่ป่ะแล้วความชันของเส้นตรงนี้ เป็นบวกหรือลบ ฮะ บวกใช่ป่ะ ฟังก์ชันลดความชันแบบนี้เป็น ลบ อันนี้ก็เป็น ความชันเป็น ศูนย์ดังนั้นก็คือถ้าฟังก์ชันเพิ่มดิฟแล้ว ต้อง มากกว่าศูนย์ใช่ป่ะ อืมถ้าฟังก์ชันลดฟังก์ชันลด ก็น้อยกว่าศูนย์ใช่ป่ะเอออันนี้ก็ถ้าเป็น เท่ากับศูนย์ อืมนิยามแค่นี้โอเค get
ไอ จี เค
อ่ะจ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 ะลอกตามไหมเนี่ย
อ๋อ
ลอกเหรออ๋อลอกลอกก็ลอกอ่ะเพิ่มอันนี้เพิ่มนะ เพิ่มอันนี้ลด นี้คงที่ แม่ง อ่ะดูแลน้อง sec ตัวเองบ้างดิไม่ไปม่อน้อง sec อื่น คือ
วิดีโอ
ไม่สนวิดีโอ เออน้อง sec เจ็ดนี่ จำมึงได้ทุกคนแล้วดิ ไปบ่อยเหลือเกิน
ใช่ค่ะ พี่เสกเป็นพยาน
พี่คนนี้เสกเราหรือเปล่าครับ น้องจำไม่ได้แล้ว
<laughs> น้องน้อง sec ยังน้อยใจอ่ะมึงเป็นพี่ sec เจ็ดเถอะ อ่ะเป็นไรอ่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อ่ะดูตัวอย่างตัวอย่าง example
ยังไม่ทันสอนเลยตัวอย่างแล้วเหรอ
อ้าวสอนเสร็จไปแล้วมึงไปหม้อ sec เจ็ดอยู่ไม่เห็นหรอก
มึงมึงมึงไปถามเด็กเจ็ดว่ากูไปมาหรือยังกูยังไม่ไปเลย
อ่ะอ่ะ โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่า จงหาอะไร อ่านนี่ฟังหน่อยจงหา
ช่วงของ
จงหาช่วง
x x กำลังสาม
ของ x ที่ทำ
ให้ฟังก์ชัน
ให้ฟังก์ชัน
f x เท่ากับ
f x
f x เท่ากับ
x กำลังสาม
x กำลังสาม
ส่วนสาม
ส่วนสาม
ทำให้ลบด้วย
x กำลังสอง
ลบ x กำลังสอง
ลบสาม x บวกสี่
ลบสาม x บวกสี่ ว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดใช่ป่ะ คือเขาให้หาสองช่วงเลยหาช่วงที่เพิ่มช่วงที่ลดใช่ป่ะ อืมพี่ไม่เขียนนะว่าช่วงไหนน้องรู้รู้เองอยู่แล้วหาช่วงเพิ่มช่วงลดอ่ะ solution มองเห็นปะเนี่ย เห็นปะ
ครับ
เห็นอยู่นะอ่ะเราหาช่วงฟังก์ชันเพิ่มก่อนแล้วกัน หาช่วง ช่วงเพิ่มอ่ะ อ่าช่วงอ่า ช่วงเพิ่ม จะหาช่วงเราต้อง diff ก่อนใช่ไหม
ใช่
diff ก่อน diff x ได้เท่าไหร่ diff ดิ ได้ x กำลังสอง ลบสอง x ลบสาม หาช่วงเพิ่มต้องจับมัน หาช่วงเพิ่มต้องจับมัน อะไรเนี่ยช่วงเพิ่มต้องทำไงเนี่ย
มากกว่าศูนย์
เออจับมันมามากกว่าศูนย์ x กำลังสองลบสอง x ลบสามมากกว่าศูนย์อ่ะ แยก factor ได้เท่าไหร่
x ลบสามกับ x บวกหนึ่ง
x ลบสามกับ x บวกหนึ่ง อ่ะ x ก็ต้องมากกว่าครับมากกว่าลบหนึ่งกับสามอ่ะเขียนเส้นจำนวน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บลบหนึ่งกับสาม บวกลบบวก
เปิดลบ infinity
อ่ะ
ปิดลบหนึ่ง
มากกว่าเอาช่วงบวกช่วงลบ
บวก
บวกก็ช่วงนี้ อ่ะ นั้นช่วงเพิ่ม เพิ่มก็เป็น ลบ infinity ถึง พี่เขียนเป็นปิดนะดูก่อนเดี๋ยวพี่อธิบาย ทำไมพี่ถึงเขียนเป็นปิด เสียงอะไร เสียงเอ๊ะอะไรสักอย่าง
เอาแล้ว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 
ไม่ใช่ อ่ะลอกเสร็จบอกพี่ด้วยนะพี่จะอธิบาย
สบู่ตก
ไม่ใช่พีชนะ
พี่บอกให้ดีๆไม่ได้ต้องทำร่วง วาดตด
เนี่ย
น้องจำไม่ได้นะ พี่ชื่ออะไรครับ
เสร็จยัง เสร็จยังเสร็จยัง อืมพี่อธิบายแล้วนะ อ่ะ เราหาช่วงที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ป่ะ ช่วงเพิ่มก็คือจับมันมามากกว่าศูนย์ แล้วก็แยก factor แก้สมการเขียนเป็นเส้นจำนวน แล้วพี่ที่จริงอ่ะมันมันเป็นขาวๆใช่ป่ะ โปร่งใช่ป่ะ ที่จริงเราต้องเขียนแบบเปิดใช่ป่ะ แต่ทำไมพี่เขียนแบบปิด เพราะว่า ดูน้องดูในนิยามเขาเขียนแบบ เนี่ย นี่เนี่ยเห็นป่ะ ถ้าถ้า f prime x มากกว่าศูนย์สำหรับทุก x ในช่วงนี้ ที่ x เป็นแล้ว f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง เห็นป่ะเขาเขียนแบบเป็นปิดอ่ะ
อ๋อ
เออพี่ก็เลยเขียนปิดตามเขา อืม ถ้าลดก็ ลดในช่วงนี้ เออเขาเขียนเป็นปิด เออ อ่ะทำไมล่างนี้ทำไมพี่พี่ไม่จับมันน้อยกว่าศูนย์ก่อนเหรอ แล้วทำไมพี่ถึงรู้ช่วงลดใช่ป่ะ อันนี้ถ้าเรากลับจับน้อยกว่าศูนย์มันก็เหมือนเดิมใช่ป่ะทำเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนเครื่องหมาย เปลี่ยนเครื่องหมายก็เอาช่วงที่เป็นลบใช่ป่ะ เออพี่ก็เอาช่วงลบมาเขียนเป็นช่วงลดเลย เห็นป่ะ มันเพิ่ม อันนี้เพิ่มแล้ว ที่เหลือก็ต้องเป็นลดอยู่แล้ว ใช่ป่ะ อืม เข้าใจ เก็ต เขียนเลยนะ ข้อต่อไปเลย อ่ะ
พี่ครับ
อะ
งงอันเนี้ย
งงอันไหน
ที่มันเขียนมันเขียนว่าเป็นจุดเปิด
นั่นไง
แต่ทำไมพี่มาตอบเป็นจุดปิดอะ
นั่นไง กูเพิ่งเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่งง
เป็นนิยาม
นิยาม
เออเปิดละมันมีเขียนว่าจุดปิดอยู่
นี่นี่ เห็นไหม
ในสี่เหลี่ยม
ให้ตอบเป็นจุดปิด
โอเค เขียนชื่อน้องแล้วไปใส่ในกล่องเก็บสามให้หน่อย อ่ะข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาถามไง ถามเหมือนเดิมเลยใช่ป่ะ ถามเหมือนเดิมพี่ไม่เขียนโจทย์แล้ว พี่เขียนฟังก์ชันเลยนะ เท่าไหร่ f(x) อะไรอ่ะ
สอง x กำลังสาม
สิบสอง x
เอ้ยไม่ใช่
ก็อุ้ย
สาม x กำลังสี่
สาม x กำลังสี่
บวกสี่ x กำลังสาม
บวกสี่ x กำลังสาม
ลบสิบสอง x กำลังสอง
ลบสิบสอง x กำลังสอง
บวกสอง
บวกสอง หมดแล้ว ใช่ป่ะ อ่าหาช่วงเพิ่มก่อนแล้วกัน หาช่วงเพิ่ม ช่วงเพิ่ม ช่วงเพิ่ม ทำไง ดิฟก่อนใช่ป่ะ
สิบสอง x กำลังสาม
ดิฟ สิบสอง x กำลังสาม บวก สิบสอง x กำลังสอง บวก ลบดิ ลบหรือบวก
สี่ x ลบ
ลบยี่สิบสี่ x
ช้า
อ่า
ไปไปหาไปโรงพยาบาลช้า
เฮ้ย ใครเห็น
พีสบู่ตก
ไว้
เฮ้ย เฮ้ยพีทเสื้อซักยังอ่ะ
เอ้ย มันนั่งในใจเราไง
เฮ้ยหมอเขาดูอะไรไปบ้างวะ
ไม่ค่อยเลย น้องผู้หญิงแต่ละคน เจอผู้ชายไม่ได้
นี่ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
ดูหน้าติวเตอร์มองผู้ชาย
พี่หึงไหมเนี่ย สบู่
ไม่คนมึงไงเก็บไว้เหี้ย อ่ะ จับมามากกว่าศูนย์ หาช่วงเพิ่ม อ่ะ เป็นเท่าไหร่ สิบสอง x กำลังสาม บวก สิบสอง x กำลังสอง ลบ สิบ เอ่อ ยี่สิบสี่ x มากกว่าศูนย์ พี่เอา สิบสอง หารก่อน เหลือเป็น x กำลังสาม บวก x กำลังสอง ลบ สอง x มากกว่าศูนย์ อ่ะ ดึง x ไป ดึง x x กำลังสอง บวก x ลบสอง อ่ะ ตัวนี้แยกเวกเตอร์ได้เท่าไหร่
x บวกสอง
x บวก
x ลบสองกับ x
x x บวกสองถูกแล้ว
x บวกหนึ่ง
งั้น x ก็ต้องมากกว่า ศูนย์ ลบสอง กับหนึ่ง ใช่ป่ะ อ่ะ เขียนเป็นจำนวน ลบสอง ศูนย์ หนึ่ง บวก ลบ บวก ลบ เอาช่วงเพิ่ม เอ้ย ช่วงบวกใช่ป่ะ มันมากกว่า งั้นช่วงเพิ่ม ช่วงเพิ่มคือช่วงไหน ช่วงบวกใช่ป่ะ ก็เป็น ปีเขียนไม่ติด ใช่เปล่า อะอะไรครับน้อง งงตรงไหนจ๊ะ
ทั้งวันเลย น้องตรงไหน หญิงมากจะอธิบายให้
แหม หนุ่มเฟิร์สก็พูดไป
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหรออันท้ายอ่ะ
<laughs> น้องอธิบายให้มันฟังดิ มึงไปมั่วแสกเจ็ดจะได้ ไม่มายอมมาดูเขาสอนกัน ไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหม
พี่เป็นใครอะคะ
กูติดสอนทั้งวันเมื่อวาน
อ่ะ เห็นป่ะ
เช้าสอน
รู้เรื่องใช่ป่ะเนี่ย ใครสงสัยข้อนี้ไหม จะให้อธิบายซ้ำไหม
ก็ดีค่ะ
ก็ดีตรงไหนจ๊ะ
อธิบายครับ
พี่ก็อธิบายใหม่
อ่าแต่แรก น้องป่าน มาก็เปรี้ยวเลยนะเราอ่ะ
เหม็น
<laughs> มาตอนบ่ายไงเหงื่อออกเปรี้ยวเลย อ่ะ
แอร์ดัง โอ้ย
อ่ะ พี่พี่หาช่วงเพิ่มใช่ป่ะ ฟังก์ชันเพิ่มคือ diff แล้วต้องมากกว่าศูนย์ พี่ diff มันแล้วพี่ก็จับมันมากกว่าศูนย์นี่ แล้วพี่ก็แก้อสมการเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแยก factor มาได้อันนี้ เออพี่ก็มาเขียนเส้นจำนวน
เออ
เออ มากกว่าเอาช่วงบวก บวกดังนั้นฟังก์ชันเพิ่มก็ต้องเป็นช่วงที่บวก แล้วที่เหลือก็ต้องเป็นอะไรฟังก์ชันลดที่เหลือเป็นฟังก์ชันลดใช่ไหม ก็คือช่วงลบนั่นแหละช่วงที่เหลือก็ฟังก์ชันลดก็มาเขียน แต่ว่าทำไมพี่เขียนปิดมันเป็นนิยามของมันต้องเขียนปิด โอเคมีใครงงฝั่งนู้น เก็ตกันทุกคน โอเคจบแล้วฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดมีสองตัวอย่างนี่แหละ
โอเคขอบคุณพี่เขา
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่เฟิร์สไปมอต่อได้ครับ
อยากจะออกอยู่อยากจะออกอยู่แต่เกรงใจ
อ้าวนี่ไม่เริ่มอีกเนี่ย
ฮะ
ไม่เริ่มเรียน
สองข้อแล้วครับ
ไปทำภารกิจมา
โอ้พี่บูมถึงเอาเลยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
พี่มาไม่เอา
จริงนะเว้ย
มาไม่เอา
จริงนะเว้ย
ไม่เอานะ
อ่ะมาดูโค้งคว่ำโค้งหงายเป็นไง
ก็เป็นงั้น
พี่บูธจะคว่ำหรือจะหงาย
ความดีกว่า
เฮ้ย เริ่มจะเริ่มจะเสื่อมลงเสื่อมลงแล้ว
ภาพนี้เริ่มแบบว่า แล้วชื่อเราออกไมค์ด้วยนะน่ะมันเข้าไปในวิดีโอไหมเนี่ย
โอ้ยคนสอนก็ไม่เหลืออย่างนั้นอ่ะ อ่ะ
ยังจะยังจะหวังภาพพจน์อีกเหรอคะ
อืม
อัดหรือยังเนี่ย
โอ้ อ่ะยัง
อัดแล้วอัดแล้ว
เออจะเหลืออะไร
จะ ภาพโพสภาพโพส
เขาบอกว่าอะไร ฟังก์ชันจะเป็นโค้งหงายถ้าบนช่วง i ถ้า ถ้ามันดิฟแล้วอ่ะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆงงว่าน้องงง อ่ะ เขาบอกว่าไง น้องมองเห็นปะ ฟังก่อนฟังก่อน อ่ะดูเขาบอกว่าถ้าเป็นโค้งหงายคือ ดิฟหนึ่งครั้ง มันต้องเพิ่มถ้าแทน x ลงไปเนี่ยค่า ค่าที่ค่าที่แทนลงไปมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่ให้นี่เป็นช่วง x หนึ่ง x สองเนี่ย ถ้าพี่แทนไปเรื่อยๆ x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  ที่มากกว่าหนึ่งมาก ตรงเนี้ยแทนจุดระหว่างระหว่าง x หนึ่งกับ x สองไป ลงในเนี้ย ค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าน้องดู ความชันอันนี้ ดิฟคือความชันใช่ไหม ใช่ป่ะอ่ะความชันของเส้นสัมผัสจุดนี้ เป็นไงติดลบใช่ป่ะมันมันดิ่งลงอย่างนี้ ติดลบ อันนี้แล้วอันนี้ก็ติดลบใช่ป่ะ เออและอันแต่อันไหนค่าน้อยกว่ากันอันนี้หรืออันนี้ อันบนน้อยกว่าดิเพราะว่าลบมากกว่าก็ต้อง ชันมากแต่ว่าติดลบไงก็คืออันบนต้องน้อยกว่าใช่ป่ะ อันนี้ติดลบมากกว่าก็เลยก็เลยมีค่าน้อยกว่าอันล่าง อันนี้เป็นศูนย์ อันนี้เป็นบวกแล้วใช่ป่ะอันนี้เป็นบวกแล้วอันนี้ก็บวก อันไหนมากกว่ากัน อันบนมากกว่าใช่ไหมเขาเป็นบวกมากกว่าเห็นป่ะฟัง เอ่อถ้าเป็นโค้งหงายถ้าดิฟหนึ่งครั้ง แล้วแล้วแทน x ลงไปเนี่ยค่าที่ได้ความชันมันจะเพิ่มขึ้น เห็นป่ะเพิ่มจากลบลบมาบวกแบบนี้ โอเค ต่อไปไฟ โค้งคว่ำโค้งคว่ำก็กลับกันเลยทำกลับกัน แบบนี้ แบบนี้ อันนี้เป็นบวกใช่ป่ะ อันนี้ก็บวกแต่อันนี้มากกว่า อันนี้เป็นศูนย์อันนี้เป็นลบ อันนี้ก็ลบแต่อันนี้มากกว่าอันนี้น้อยกว่าเพราะมันบวกเพราะมันลบเยอะ ดังนั้นถ้า ดิฟแล้วแทน x ลงไปจากช่วงนี้อยู่ในระหว่างช่วงนี้ ค่ามันจะลดลงเรื่อยๆใช่ป่ะเห็นป่ะความชันมัน มันจากมาก ไปน้อย อืมก็ตรงกับนิยามเท่านั้นเองมีแค่นี้ อืมแล้วถ้าเราดิฟสองครั้งอ่ะ ดิฟสองครั้งมันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นฟังก์ชันเอ้ยถ้าเป็นโค้งหงายดิฟสองครั้งมันต้อง สมมุติถ้าเป็นโค้งหงายอ่ะ
มันก็วนกลับมา
คือดิฟหนึ่งครั้งได้ความชัน ดิฟสองครั้งได้อัตราการเปลี่ยนแปลงความชันใช่ป่ะ อืม ถ้ามันเปลี่ยนจาก จากน้อยไปมากมันต้อง เปลี่ยนจากน้อยไปมากก็ต้อง มากกว่าศูนย์ เปลี่ยนจาก อันนี้เปลี่ยนจากมากไปน้อยต้องน้อยกว่าศูนย์ งงไหมเนี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงความชันอ่ะ อ่าเอาง่ายๆพี่ยกตัวอย่างอ่า เรื่องฟิสิกส์หน่อยแล้วกันเผื่อน้องจะเห็นภาพมากขึ้น คือความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วใช่ป่ะ ความเร่งอ่ะ คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วใช่ป่ะ diff ความเร็วได้ความเร่ง อ่ะพี่มีความเร็วสมมติความเร็วอันแรก อันแรกเท่ากับ เท่ากับสอง ความเร็วที่สองเท่ากับห้าแล้วกัน ในมันเปลี่ยนจากสองเป็นห้าในช่วงเวลา เอ่อสามวินาที ช่วงนี้เปลี่ยนไปสามวินาทีอ่ะพี่หาหาหาความเร่งก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วใช่ไหม ความเร่งก็เท่ากับอะไรอ่ะ v สองลบ v หนึ่งหารด้วยตรงนี้คือ t สองนะตรงนี้คือ t หนึ่ง t สอง ลบ t หนึ่งเท่ากับอะไรเนี่ยห้าลบสองหารสามเท่ากับ หนึ่งใช่ป่ะเห็นป่ะเป็นเป็นบวกหรือลบ เป็นบวกใช่ไหม เห็นป่ะเปลี่ยนจากน้อยไปมาก เนี่ยเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากน้อยอันนี้ลบใช่ป่ะเปลี่ยนน้อยไปมาก เป็นบวกเห็นไหม หงายอ่ะ เปลี่ยนจากน้อยไปมาก หงายเป็นบวกอ่ะครับในทางกลับกันถ้าเปลี่ยนจาก มากไปน้อยอ่ะ ก็ต้องเป็นลบใช่ไหมเปลี่ยนจากมากไปน้อย มันก็ต้องเป็นลบ โอเคมี เก็ตขึ้นหรือยังพี่ยกตัวอย่างไอ้นี่มาให้ดูเนี่ย เก็ตขึ้นยัง โอเคฝั่งนู้นมีใครสงสัยป่ะครับ น้องฝั่งนู้นอ่ะ ไม่สงสัยไม่สงสัยพี่ข้ามเลยนะ ไม่ข้าม
ระวังสะดุดนะคะ อย่าถามว่าใคร
อ่ะมีอะไรจะถามไหม
บอกถามที่สะดุดปะคะถามที่ถามที่ ถามที่
งงไหมเนี่ยงงไหมเนี่ย อ่ะถ้าไม่เข้าใจก็จำเลยหาโค้งคว่ำโค้งคว่ำดิฟสองครั้งน้อยกว่าศูนย์โค้งหงายดิฟสองครั้งมากกว่าศูนย์ แค่นี้แหละ โอเค ดูโจทย์ดูโจทย์ จงหาช่วงของ x ที่ทำให้ฟังก์ชันที่เป็น
กินอะไรกับแฟมมาเนี่ย
เช้าเข้าเซเว่นไปซื้ออม ตัวใหญ่คนเท่าไหร่ ตัวเล็กไหมครับ ย้าย เวลา มันแกล้งหางโลกเลย ดับเลย จอดับ
จอ ตลอดเลยพวกนี้
จอดับ
มึงยังจะจับอีกเหรอมา อ่ะ ข้อ A จงหาช่วง จงหาช่วงที่ จงหาช่วงที่ x ที่ทำให้เป็นโค้งคว่ำหรือโค้งหงายใช่ป่ะอ่ะ จะหาโค้งคว่ำโค้งหงายทำไง ดิฟดิฟสองครั้งใช่ป่ะ ดิฟมันก่อนเลยสองครั้ง ดิฟครั้งแรกได้ สาม x กำลังสอง ครั้งที่สองได้เป็น หก x อืม หก x จับ จะหาโค้งหงาย นั้น x ต้องมากกว่าศูนย์แบบนี้ อืม ช่วงที่ช่วงที่มากกว่าศูนย์ก็เป็นหงายไป หาโค้งคว่ำอ่ะ อ่ะ
ไอ้แม็กหาย
ถ้าหาโค้งคว่ำก็คือเปลี่ยนจากมากกว่าเป็นน้อยกว่าใช่ป่ะ มันก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหมก็ คือเอาช่วงลบ ก็เป็นช่วงนี้ก็คือกราฟมันจะเป็นประมาณยังไงอ่ะอ่ะพี่วัดกราฟให้ดูได้กราฟแบบอันนี้มันจะเป็นประมาณนี้ กราฟมันจะเป็นแบบ อืม ยังไงวะประมาณนี้วะ เนี่ย ตรงเนี้ยจากเนี้ยไปก็หงายนะ อันนี้มาครับ ตรงนี้ก็คว่ำโอเคป่ะ อืม นี่กราฟ y เท่ากับ x กำลังสาม ถ้ามากกว่าศูนย์ขึ้นไปก็หงาย น้อยกว่าศูนย์ลงมาก็คว่ำ
ทำไมต้องบอกไม่เข้าใจ อ้าปากโจ้
เห็นยัง เห็นยัง เห็นไหมเห็นแล้วนะ
ค่ะ พี่คะ
จ๊ะ
กราฟต้องผ่านจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
ใช่ ต้องผ่านดิ ลองแทน x เป็นศูนย์ดูดิ y เท่ากับศูนย์ได้ป่ะ อืม ก็ต้องผ่านจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ข้อ b f x เท่ากับอะไร x กำลังสามลบสามฮึโอ้ยซูมไม่ไม่ถนัดอ่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นอยู่นะ
สาม x กำลังสอง
x กำลังสองบวกหนึ่งทำเหมือนเดิม หา หาอะไรก่อน หาโค้งหงายก่อน หาโค้งหงายแล้วก็ดิฟก่อนเลย ดิฟครั้งแรกได้เท่าไหร่ สาม x กำลังสองลบหก x อ่า ดิฟครั้งที่สอง
หก x
หก x